เป็นแฟนใคร สาวเล่าวใต้
ยกขึ้นสูง
เก็บบาปหัวใจของอายแท้เด้
ยกขึ้นสูง เออนั่นแหละแล้วก็ฟาดลงเอา
คิดฮอดผู้สาวปากเด เป็นจังได้เด้
เออ
ที่ลืมได้
หัด หัดตีข้าวครั้งแรกกับน้องยงนะคะเนี่ย
ไทยลาวเต็มที่เปิดเออีซี
เป็นการฝึก ตีข้าวครั้งแรก
ติดต่อกันง่ายแต่เป็นอย่างสัญญาณหัวใจผู้สาวลาวใต้
ไม่ใช่
จังให้
นี่มาเดี๋ยวแม่จะทำให้ดู
สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจของอายแท้เด้ คิดฮอดผู้สาวปากเด เฮ็ดจังได้เด้ ที่ลืมได้ ไทยลาวเต็มที่เปิดเออีซีติดต่อกันง่ายแต่เป็นอย่างสัญญาณหัวใจผู้สาวลาวใต้ จังให้ อายรอ ฮะ ขอบคุณเสียงตบมือครับนี่คือผู้หมวดจอดครับเป็นเสียงเพลงเพราะๆนะครับจากท่านผู้หมวดจอดฮะ โอ้ ผู้ผู้โตไปทางพุ่นฮะ โอ้เพลงใหม่มันมีอยู่บ่มีคาราโอเกะอยู่บ่ เดี๋ยวเฮาสิมาฟังผลงานเพลงต่อไปครับจากน้องนิ้วก้อยกันนิกากันแล้วกันครับ
สวัสดีค่ะ กราบนมัสการนะคะพระคุณเจ้าด้วยนะคะสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะคะ เว้าแบบเป็นแฟนถึงอายมีแฟนน้องยังคิดฮอดผ่านมาเหมือนคนตาบอดเสียรอยกอดให้แฟนเหลือเกินห่างเหินก็ยิ่งหำหอนคิดฮอดแฟนเขาเราร้อนตัดใจจนก็จนทางเดินกลับบ่ได้ไป ทุกอยากแค่นอลงพักสู่เพิ่นอยู่ก็เพลินเหมือนก็ช้ำใจ เว้าแบบบ่อายถ้าให้ตายก็ยังคิดฮอดคงจำอายไปตลอดจำหัวกอดจนพอวันตาย อยากลืมให้จบแล้วเดินหลบเส้นทางร่างไกล บ่ฮู้อีกนานเท่าใด สิตัดใจลืมอาย ได้ ลง อ่ะสวยๆนะคะ
สดๆจะบาทหนึ่ง
ขอบพระคุณค่ะ
ยังลองไปเรื่อยๆนี่ละลอง
ลองไปเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้ครับเฮาในช่วง เฮาตีเข่าเนาะนะครับฟังเย็นๆไปสักก่อนเดี๋ยวรอบเด็กมาเฮาจังค่อยจวดกันครับ
ฟังเพลงซาๆนะคะเขาก็บรรยากาศนะคะลมเย็นนิดๆนะคะบ่ท่านได้หนาวเนาะ มโนหัวใจความหวังปูทางยาวไกล พังทลายเมื่ออายไปอยู่ ไปพ่อผู้ไม่ สัญญาใจโดนอายส่งคืนส่งทางว่าหวังได้คืนบอกเส้นทางหาบ้านชื่อน้องขออยู่ อยู่นอกหัวใจ ขอบคุณกำลังใจนะคะเมื่อสักครู่นะคุณว่าให้แบ่งสีเขียวก่อนว่าเด็กๆจังเป็นสี
อ่า ที่เป็นสีม่วง
สีม่วงสีเทานะคะ
เดี๋ยวจบเพลงนี้แล้วเราคุยกันเข้าหนึ่ง
อ่าทั้งคนกตีเขาแล้วนะคะ
ตีเขาวัดถ้ำผาแด่นนะคะวันนี้
ไอ้ผู้เอาจากมัดมาเนี่ย
ไอ้ตีแล้ว
เอาตีแล้วตี
ตีฮอตแต่บอลลอน
น้องโดนไล่ออกมานอก ขอบคุณหลายๆค่ะ
อาสุดสวดจากบาทหนึ่งครับขอบคุณมากมายสำหรับเสียงตบมือและก็ขอบคุณ ติดหน้าเวทีน้ำ
แมนค่ะขอบคุณกำลังใจ
เมื่อกี้นี้นี่ก้อยหู้ว่าว่าเป็นผู้ใด
ผู้ใดคะ
พออาย หน้าตาดีคืออายบอกคิดว่า
รอก็อายอีก
ว้าย พอ พอ อีพอ นิ้วก้อยว่าเจ้าหน้าตาดีก็ข่อยว่าสันมันแมนอยู่ว่าพอสิรอก็ลูกนี่ ฮะ มันแมนบ่บ่มันพอรอได้ลูกบ่ ครับ โอ้ มีรางวัลครับเดี๋ยวเราจะเข้าสิบอกอันนึงครับพี่ก้อย
ยังก็
หลวงพ่อเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
ไผซัดไผตีแล้วซัดเฟื่องเสียบบ้างเสียบไม่ข้าวเหลาได้จะมีรางวัลให้นะครับมัดละ หนึ่งพัน บาทครับ
โอ้
แม่นป่ะครับหลวงตาครับ
สัตว์ได้ยักเทีย
เอาทุกเทียเลยครับได้ทุกเทีย ใครทำได้คนนั้นได้ไปเลย หนึ่งพัน บาทครับ ให้ไปเอาน้ำดาบจอดผู้หมวดจอดครับ หนึ่งพันบาทผู้หมวดจอดออกมาแล้วครับ หนึ่งพัน บาทครับ ผู้หมวดจอดครับราคา ท่านฮะ ท่านผู้กำกับแสงครับพานุพลเลพลมาอีก หนึ่งพัน บาทครับ สองมัดอะเด้อ ผู้ใดถือผู้ใดเสียบเขาครับ ไผซัดแล้วเสียบเฟื่องเขาไม่ขันเหลาได้ครับมาเอาเงิน หนึ่งพัน บาทได้เลยครับ
ห่วยนิ้วก้อยสิบ่ได้ไปตีเขาคุณบ่
อย่าฟ้าวอีหลาเขาอย่าฟ้าว เข้าไปเอามาเท่ากันเลยหรอก
เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนสิเบิดแหม
เออบ่เบิดง่ายบ่เบิดง่ายขึ้นนี่อันอันพุ่มกับแสงมันว่าเดี๋ยวไอ้สิไปหาลักมากว่าท่านให้มันได้ตีซอดแจ้งว่าท่านมันว่า
โอ้
นี่เขาบ่แน่เด้อันนี้ซัดเฟี้ยง ตีเขาสนุนี่ตั้งหากอ่าตีเขาสนุก็คือหมายถึงว่าสั้นตัดหัวเฟื่องน่ะสั้นลงแล้วก็เอาตุ้มตุ้มกันแล้วก็เอาไม้ตีแต่ว่าอันนี้เอิญว่าซัดเฟื่องใส่ไม้ข้าวเหลา นะครับประชันความแม่นกัน นี่ประชันความแม่นกันผู้ถ่ายคลิปถ่ายเด้อช่องน้องนโมนะถ่ายไว้เด้อ อ่าช่องน้องนโมกับน้องน้ำยุงนะถ่ายไว้นะครับเอ้าฟังเพลงต่อครับลืมอ้ายบ่ลงนะครับ บ่เมื่อกี้นี่เพลงยัง
รักนอกหัวใจ
โอ้รักนอกหัวใจเอ้าต่อไปเลยครับ ไอ้อยากลองแต่ไอ้บ่ฮู้ว่าไอ้จักสิร้องเพลงหยังโอ้จักซื้อเพลง นั่นแหละไอ้บ่ฮู้ว่าจักซื้อเพลงมันซื้อว่าจังไดแต่ละเพลง มา
ปาดนะคะ ลุ่นซอยกัน
โอ้ยน้องระวังคัน
ลืมอายบ่ลง ยังคงคิดฮอดตลอด คิดฮอดหอยกอด คิดฮอดคำหวานผ่านหู แม้นตัวต้องจาก
เดี๋ยวเจ้าร้องนะจักหน่อยนะ
ปรากไปบ่ได้เคียงคู่ แต่ว่าอายนั้นคงอยู่ในใจของน้องเรื่อยมา ลืมอายบ่ลง ยัง อายคงสิลืมหมดแล้วทั้งคำสัญญาว่าน้องนั้นยังค้างคา ในใจจนว่า จะลอย ความหักเขาขาดสะบานแม่พ่อไอ้นั้นหาเจอ น้องมันทุกข์ยากลำบากบ่ผู้คน จึงตัดสินใจเสนอ จากไป
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ
ข้อแม้ ลืมอายบ่ลง ยังคงคิดฮอดตลอด อยากลืมคอยคอผู้ชายคนนั้นจึงแท้ บอกคิดฮอดแท้ ลง แต่ละเพลงนี่บ่แม่นเวอร์ชันเจ้าของเลย
โอ้ พ่อใหญ่ลังมากเลยเว้ยร้อยหนึ่งสองร้อยหรือร้อยหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ร้อยหนึ่งปฏิโท ว่าโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
บ่ลง ขอบคุณค่ะ
สดๆจากบาทเนี่ยนี่ บ่มีสังกัด
ลอนเล่ลอนเล่ ลอนเล่เล่ร่อนอยู่มาหาตีเขาจะทั้งเดียว
กำลังล่อนเล่พระเนจรไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
หาขอกินเขาก้นบาทไปเรื่อยๆ อันนี้คีย์ผู้หญิงหรือคีย์ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายบอก ยังก้อยร้องได้ไหม สู้เด้ออายขอเป็นแรงใจ ให้ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วมบาง หูว่าน้องหาเขา สองเฮาจึงแยกกันยาก หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้างแต่ยังคิด อาวรณ์ มีความวุ่นวน กวนใจจนทำให้เหงา ต่อสายมาเด้อบ่ต้องอายเว้ากับแฟนกันอย่าลืมหาทางส่งข่าว แม้เพียงถูกเกิดความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อ คนดี แม่นอีหลีอยู่บ่ สาวมาว่าถูกแฟนยังดี
โยงระวังนะโยง
เจ้าเสียน้ำตาหลายทีเพราะเขาเริ่มบ่ซื้อ ของ ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่ คือว่าละเนาะ เรื่องของเขาบอกลา
โอ้ยมัน
ก้าวกาย
โคตร จะเงยขึ้นอีกแม่
หากเมื่อใดเขา
จังหวะมัน
ทิ้งเจ้าไปมี
ต่ำโพด มันเสียบยากกระสูงขึ้นจังน้อยมันพอดี
ผู้ใหม่ อยากให้รับรู้ว่า ยังใส่ เบอร์เก่า
สังเกตเวลาพุ่งดิ
อยู่เด้
เนี่ยเอามันเวียงมาเถอะมันปวดหู
อ
เอาเอาเอาฟังหนุนเออเออเออ ได้ไหม เออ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 ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเอาฟังหนุนอีกอันนึงอีกอันนึง เออเออโอเคแบบนี้แหละ
ผู้ใดอยากให้ทิปก็ยังให้ได้คือเก่าเด้อ หากเขา เป็นตา อย่าลืมหาความงาม อย่าเก็บไว้เด้อ คนเดียวอยากเจอแต่คงไม่แม่วนิดาอยู่ทางคุณเจ้าผู้มามาไล่สดไอ้น้องไอ้ลูกแม่เนี่ย ฮะ มาไล่สดไอ้ลูกชายเนี่ย เมื่อฮอดเมื่อสกลนครครับต้องร้องเพลงนี้ครับต้องเล่นเพลงนี้เท่านั้นครับ เออไอยืนข้างหลังตัวก็ได้ เรายืนตรงนี้ตัวยืนตรงนี้ ว่าแต่อย่าบัง ฟ้างามยามแลงการรุ่นหลงหา อายนั่งบนฟ้า
จนหัก
มันบ่ห่างใจพอแล้วที่อยากร่วมอีหลี
อืม ไม่ตีจนหักไปหลายแม่ เออเรื่องของหายเนี่ยเนี่ย
กับแม่ห่าง
ว่าจากไหนที่ว่าไว้อ่ะ มันแตก
โอ้ยเฮ็ดบาปไปยัง
ยังบ่ได้ยังบ่ได้ อันนี้ก็เบา
จากใจคนพูดใจผมแม่ห้างผู้สาวตาคมเป็นแม่ห้างก็เอาใจ
กะตีเข่านี่ ไม่มันห่างนี่
เวลาที่ผ่านมาก็เป็นปัญหา
ตีเข่าจนไม่ห่าง
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา คำเอ่ยโอวาจาแม่ห้างนางนี่ดานี่ดีนี่เด้อสุปการนางนี่คือสิ่งที่เธอต้องการพอเคยถึงจองโลกใหญ่มาหลายคนก็ตามจากนั้นแม่ห้าง ปรารถนา
ใกล้แล้วนะคะเนี่ย เสร็จแล้วใกล้ได้แล้วล่ะพี่น้องนี่เหลืออีกน้อยหนึ่ง
โอ้ มายืนหัวควันกันอยู่นี่เลย ไม่ก่อนก็ได้
เสียงใหญ่ครับเสียงแน่เลย
เสียงผู้ชายเนาะ
เสียงใหญ่ครับใหญ่แน่
เพราะว่าคนคนเสียงใหญ่ของใหญ่
ใหญ่ แห่งเสียงใหญ่แห่งแห่งใหญ่เด้ เอาเอาเพลงเพื่อชีวิตของท่านผอ.วิรพลกับท่านผอ.วณิชบุญวิเศษครับ ยังก่อน
คู่หูดูโอเลยบอก
เพลงอะไรนะ
เราเมียพี่เผลอ
รอเมียพี่เผลอครับ รอวันเมียพี่เผลอ รอเมียพี่เผลอบอก ได้ล่ะผู้ที่ร้องมาเนี่ย ท่านผอ.นะครับ คนรอพี่บ้างจะหาทางแวะไป ให้เห็นใจพอพอว่านิดผู้จอบลอยสีลงบาง รอ บ่นานแน่นองเมียเพอเจอกันไหม คำเออ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย อันนี้เพื่อชีวิตของท่านผอ.ทั้งสองครับ โอ้คือเร็วครับเนี่ย เห็นใจคนมีมี เคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปัน เวลาไปหาสามวัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัว เรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา พี่รักเจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยฝากเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บางทางน้องยังเอาคอยและเจ้าหูกันแค่สองคนหักกันมานานรถมีรอยบาง ให้ไม่แก่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแน่ ชื่นชมแล้วรถรักไม่จาง กลางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเพ้อเพ้อไปลายเล่าบางขึ้นเพ้อเพ้อไปลายเล่าละเมินคือเจ้าจนเมียให้เมื่อเผาเพราะอาจใจพี่ให้เศร้าคิดหูว่าเฮาทำผิดเขาบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไร ก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน เพราะพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาบานอย่าน้อยใจ เป็นจังไดถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังไดถือว่าเป็นเมียอายก็หมายวางป่าปล่อยโอ้ทนเด้อผู้หน่อยเห็นใจอายแน่นอนพี่ก็รอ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  ก็รอตาจอบลอยลงมา คิดถึง ตาหวาน ถูกแล้วเศร้า ลองให้ละเด้อ โอ้ ท่านผู้หมวดจอนครับเพิ่นอยากสอยเอา
สอยสอยพี่น้องฟังสอย ผู้ใดอยากได้บุญอยากมวน
อ่ะ
มาเต้นอยู่นี่
มาเต็นอยู่นี่
แต่ผู้ใด
อยาก
ปวดขี่ให้ไปพุ่นเด้อผุนของน้ำ
ห้องน้ำโบราณเออ
<laughs> อันนี้ก็มาสอย
อันนี้ก็มาสอย
อาจารย์เพิ่นบอกว่า ผู้ใดมาตีเขาเจ้าหน้าที่ต่อสัญญาให้อีกปีหนึ่ง
โอ้
แต่ผู้ใดบ่ตี พิจารณาทั้งหลัง <laughs> บอกปานนั้น
ไปโลดมือนี่ อันนี้ก็ว่าสอย
อันนี้ก็มาสอย
เอา
หลังจากที่ตีเขาเรียบร้อยแล้วจะมีการประมูลไม่ตีเขา
ไม่บา
มีแต่อ่านห้างๆอันนี้ก็มาสอย
ที่ตาทหาร อันนี้ก็ว่าสอยเอาตามนี่ละ
ซ้ำนี่ละ
เออ ผู้ผู้สาวมากสี่ เดี๋ยวว่าอะไร จบ เอาจบกับว่ากันไปครับเอาผู้สาวมากสี่ก่อน
สิจบอยู่ตัวนักแต่งก็อยู่นี่นะ
อ่ะผู้สาวมากสี่ เขาต้องใส่เศร้าห้องเอา เอาเอาไปตามไปตามอันนั้นเนาะ นะครับขอบคุณมากครับโดยเฉพาะหา แก้ทรงแก้เสื้อให้แน่นะบ่ แก้ทรงแก้เสื้อให้แน่ยกมือแก้แดอยู่หน้าเวทีคนฟังก็ควรอีหลีแต่หมอลำนี้มันอุกพอตาคอยเปิดคอยนายแต่ต้องทำใจจังใดก็ได้ฟังเด้อผู้ฟังจับหยังเป็นไง ฮะ อยากสอยเตี๋ยมาเขามาสอยเบิ้งครับเอาไปสิสอยเก่งกว่ากันเมื่อนี่ไหม เอาเบิ้ง
สอยสอยฟังมายายจูสอยได้อบัดนี้ด้า
มันได้หน่อยโมโห
อีกหน่อยบ่หูจักสอย
เออเอา เอาเอาเอา
สอยสอยสาวสักหน่อยบ่หูจักนกแร่
เออ
บัดห้าถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนกแร่น่ะคืออย่าง
นก
ฮะ
แร่คือนกแก้วอะ
นกแร่ก็คือนกแก้วอ๋อเอาเอา
แมนรุ่นเท่าเลยจังหูรุ่นเด็กหน่อยเขาบ่รู้เลยรู้จักนกแร่ไหม
เออ รุ่นใดเจ้าจะมาร่วมคอยได้คอยเกิดบ่ท่าน
เห็นปะ
เออ
อืม สอยสอยสาวสักหน่อยบ่หูจักนกแร่บัดห้าถือเขาเอาไปแย่
แง่ยังอ่ะ
โอเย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 
แง่อีหยัง แง่หยัง แง่หยัง
ฮู้ แย่ฮู้เอาแย่ฮู้ฮู้ปูฮู้
หู้หยังอ่ะหู้หยังโอ้โห อ่ะทีนี้มาฟังเพลงใหม่ของน้องนิก้อยกันนิกานะครับ อ่าเป็นผลงานเพลงอยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ครับของน้องนิก้อยกันนิกานะครับชื่อเพลงมา
ผู้สาวมักซี
ผู้สาวมักสี่ สี่แบบใด
แบบ
แบบนี้นะ
อย่าว่าสี่อย่างอื่น
ผู้สาวมักสี่บ่แม่นสี่อย่างอื่น
แม่น
สี่อย่าง
สี่หันสี่นี่สี่นกสี่ใหม่ไป
อ๋อลองเบิ่งครับมันดีสี่ดีสักไหน ฮึบฮึบฮึบ
ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะผลงานเพลงผู้สาวมักซีนะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากนิก้อยกนิกานะคะ คนเขียนเพลงกันยืนโคโลอยู่นี่ น้องเราบอกเป็นละบ่นักเลงใจไผแต่คันมันน้องอยากได้ สิซื้อเอา อย่างเช่นขนมนมเนยต่างๆน้องสีแล้วจังยา ไปซื้อเขา อายอายน้องบ่ได้เจ็บคอแต่ว่าน้องนี่น้องเป็นคนที่คานเว้า อยากได้อันใดก็สีเอาสีเอาคันใดหักไผเด้อเจ้า สิเอานิ้วสีสีสี
ชี้หน่อย
เอานิ้วสีสีสี ย้อนว่าน้องหักอาย เลยต้องสีให้ได้ แม้นอยู่ไกลอยู่ไกลก็ต้องตามไปสี สีหน้าแทนคำเบาย้อนว่าน้องหักเจ้ากันเลยเฮ็ดแบบนี้ อยู่ในมือหนึ่งหนึ่งถ้าหากน้องมาได้สีสิเว้าให้ฟังนะพี่ มันซ้ำกินปนบ่มีผัก ก็ย้อนว่าหาหักอายเต็มที่ น้องจึงได้ตามตามอายมาสิอย่าตาน้องเด้อพี่
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
น้องคุกสีย้อนว่า สี่คักคักสี่คักคักสี่คักคักและสี่คนคักคักสี่คักคักสี่คักคักสี่คักคักและสี่คนคักคักสี่คักคักสี่คักคักสี่คักคักและสี่คนคักคักสี่คักคักสี่คักคักสี่คักคักและสี่คนคักคัก ขอสีสมบัติแน่เด้ออายเอาฮันนี่มาได้สิมาลั่นจันจาเดิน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 มาได้หามาได้สีทั่วที่เพื่อแดนให้เป็นแฟนกันก่อนเด้ออายเด้อ ฝากติดตามทางช่อง YouTube ของพี่อูศิวิไล Official นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของนิ้วก้อยกนิกา Official นะคะ ตามอายมาติเสียตาน้องเด้อพี่ น้องคงสีย้อนว่า สี่คักคักสี่คักคักสี่คักคักและสี่คนคักคักสี่คักคักสี่คักคักสี่คักคักและสี่คนคักคักสี่คักคักสี่คักคักสี่คักคักและสี่คนคักคักสี่คักคักสี่คักคักสี่คักคักเด้อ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 。